และช่วงนี้เชิญรับฟัง หนึ่ง นาทีกับกปถครับ
ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่อาจจะมีการขับรถท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆ ถ้าหากผู้ขับขี่ต้องการจอดรถซื้อของริมทาง ควรจะให้สัญญาณไฟล่วงหน้า เพื่อจะให้ผู้ขับขี่ที่ตามหลังมานั้นเปลี่ยนช่องทางการเดินรถได้ทัน หากรถจอดเสียหรือเกิดอุบัติเหตุควรจะจอดรถให้ชิดไหล่ทางมากที่สุด หรือเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉิน และนำป้ายเตือนมาวางไว้ ห่างจากรถที่จอดไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร ทั้งนี้เพื่อผู้ขับขี่อื่นนั้นมองเห็นได้ชัดเจน จะได้มีการเพิ่มความระมัดระวัง ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ส่วนกรณีผู้ขับขี่ง่วงนอนก็ให้นำรถจอดพักหลับบริเวณที่ปลอดภัยอย่างเช่นปั๊มน้ำมันหรือจุดพักรถ แต่ไม่ควรจะจอดพักหลับริมทางเด็ดขาดนะคะ เพราะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งควรจะหลีกเลี่ยงการจอดรถถ่ายภาพหรือชมวิวทิวทัศน์ข้างทางตามแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะเส้นทางขึ้นลงเขา เพราะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง หากต้องการถ่ายภาพหรือชมวิว ควรจะจอดบริเวณจุดจอดที่กำหนดไว้เท่านั้นนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ